สวัสดีครับผม สวัสดีสำหรับ เอฟ ซี ทีมงาน สวัสดีพี่น้องทุกท่านทุกคนนะครับ ที่กำลังเข้ามารับชมในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ เรามาดูเจ้ารถเกี่ยวนะครับ ทรัพย์บุญมาการช่างนะครับ เป็นรถใหญ่นะครับหุ้มสองพันห้านะครับขนาดเกี่ยวสามเมตรครับ ตัวนี้ตู้ขนาดห้าฟุตครึ่งนะครับ นี่มาพร้อมกับสเต็ก เครื่องสองร้อยซีนะครับผมนะครับเทอร์โบ ปั๊ม เอส พี เอ สามครับ เรือสองร้อยสวิงครับผม ชุดตู้เป็นเลสนะครับ ชุดตู้เลส ชุดปาด ชุดปาดชุดเกลียวดันเป็นเลสนะครับผมชุดปาดเป็นเหล็กนะครับตรงนี้ ครับ ภาพพร้อมใช้งานครับ จัดราคาพิเศษไปเลยนะครับผมสำหรับคันนี้ เป็นใหญ่ ในราคาย่อมเยาครับ ข้าวใช้งานได้ปกตินะครับ โดยรวมก็ อ่าตัวนี้เดี๋ยวเช็คราคาให้เรียบร้อยทุกทางเลยนะครับ เช็คขายของเหลวให้ความเรียบร้อยครับ สไตล์รถถูกครับตัวนี้ ราคานี้ส่งฟรีสามร้อยกิโลเมตรนะครับดูรถได้ที่สาขาหนึ่งครับหมู่บ้านหนองไฮตำบลตลาดโพ อำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ครับผม โทรศูนย์แปดศูนย์ สามแปดสาม เก้าเจ็ดสองเก้า ศูนย์แปดสี่ ศูนย์สี่แปด สามศูนย์เก้าเก้า ศูนย์เก้าหนึ่งหกสี่สองห้าห้าครับผม รับซื้อขายแลกเปลี่ยนตีเทิร์นรถเหมือนเดิมนะครับผม คันนี้ก็ อ่ะสนใจไงติดต่อเข้ามาโดยตรงครับผมรับแลกเปลี่ยนตีเทิร์นรถทุกชนิดเหมือนเดิมครับร้านอยู่ที่ บ้านหนองไฮตำบลตลาดโพอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม ขอบพระคุณทุกการติดตามขอบพระคุณทุก กำลังใจที่มอบให้ด้วยดีเสมอมาและตลอดไป ขอบคุณจากใจทีมงานพิทักษ์บุรีรัมย์คนเดิมครับผม สวัสดีครับ